คาเลโต้ ไม่ใช่ เปิดอ่ะอู้ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ช่องฟิต นี่ค่ะตะไคร้ ช่องฟิตค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็จะมาทำ น่องไก่อบสมุนไพรนะคะ มีตะไคร้กระเทียม ผักชีรากผักชีพริกไทยอ่า เมล็ดผักชี แล้วก็พริกสำเร็จรูปของไอ้พริกตาแดงค่ะ แล้วก็พริกค่ะ นี่คือส่วนผสมที่จะตำนะคะ นี่ก็น่องไก่ค่ะ จะสับให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนค่ะ ให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไอ้สับแทกแล้วนะคะ ให้มันแบบเป็นรูอะค่ะ จะได้สุกง่าย ก็ก็จะมีน้ำปลาแล้วก็ผงผงนัว ไอ้รสดี แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็ไอ้ไอ้นี้อะไรนะพริกไทยขาวเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอามาใส่ในครกเลย ร้อนไหมเนี่ย <laughs> ใส่แล้วก็ตำ ตำให้ละเอียดนะคะ จากตำเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ก็ใส่ ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ ผงนัว พริกไทยขาว รสดี แล้วก็น้ำปลาค่ะ เยอะนะเนี่ย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็คนนะ ใส่ถุงมือนะคะวันนี้ขยับให้เข้ากันค่ะ มาเซเตมาเซเตโทรินิคุ あのハーブの料理作ります。レモングラス、ニンニク、胡椒、黒い胡椒、白胡椒、タイソース、いろんななどです。อายิโนโมโตะ ผักชี สเล็กมาเซมาส นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งค่ะ มาเซรุวัตตะกะลาちょっとにじゅっぷんに置いてきますนะคะ โย่ น่องไก่นะคะ โทรินิคุเดส ก็จะมาแต่เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีพักไว้เดี๋ยวจะเอาไปย่างนะคะにじゅっぷん置いてそれから焼いてます。
ย่างไม่ได้ค่ะ ไอ้ไฟไม่มีก็เลยต้อง นี้เลยค่ะ อบเลย อบน้ำนะคะ ไม่มีน้ำมันนะคะ ลงไปอบเลย คั่วให้มันสุกๆก่อนนะคะ คั่วให้มันหอมๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ อบไปเรื่อยๆนะคะ ちょっと振り返します。いや。นี่ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ไก่อบสมุนไพร ปิดฝาก่อน ค่ะ ควันพุ่งขนาดนี้เป็นไงบ้างดูกัน ว้าว น้ำใส่ น้ำเริ่มอ้วนแล้วค่ะ อืม จะมองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยต้องพลิกพลิกพลิก พลิกให้หมดนะคะ คนคนพลิกพลิกค่ะ พลิกให้ทั่วค่ะ เดี๋ยวตอนสุกมาดูกันนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ อบนี้ ไม่นาน อบนี้ ไม่ลืม อบลึกกว่าใคร เก็บไว้ให้เธอ <laughs> อบไก่ค่ะ สุกแล้วค่ะ แบบอบแบบอื้อหือไม่ต้องกลัวค่ะเกือบไหม้แล้วค่ะตอนนี้ ปิดก่อนนะคะ ปิดไฟก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อบไก่สมุนไพร เดี๋ยวให้ดูชิ้น ไม่เอาแบบไหม้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอ้ ไม่จับ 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 นี่ค่ะ รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ สุกแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ 皆様食べましょう。 Ish wish me everyone 很好吃，很好吃。马吉斯哟，马吉烧哟。拜拜。